มาต่อกันที่การอำลากูดิสันพาร์คนะคะพวกหูเพื่อนนี่นะบอกเมื่อวานลิเวอร์พูลเต็มไปด้วยแฟน เอเวอร์ตันเต็มเมืองเลยน้ำสีน้ำเงินเต็มเมือง
แต่เขาบอกว่ามันมีการเอาคืนไหมมีการเอาคืน
แก้แค้น มีเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตลกมาก
มีพลุแดงฮะ
ตลกมากไอ้สองทีมนี้เนี่ยแบบ คือเอาไว้เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนออนไลน์ด้วยนะแต่คือเอาไปดูผลเมื่อคืนนี้ก่อนเป็นนัดอำลากูดิสันพาร์คนะคะก็คือเขาเป็นการเล่นในบ้านนะสุดท้ายของเอเวอร์ตันก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่น่าประทับใจมีตำนานเอเวอร์ตันหลายคนนะคะก็ไปร่วม
ครับ
ชมการแข่งขันแล้วก็ไปร่วมในพิธีอำลานี้ด้วยนะคะก็ไม่แกร่วไม่กร่อยนี่เพราะว่าเอาชนะซาแธมป์ตันไปได้ 2-0 นะคะได้จากทั้งด้านของเอเดียในนาทีที่ 6 แล้วก็นาทีที่ 45+2 ช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนะคะ
ครึ่งแรก2ลูกเลย
ใช่2ลูกเลยค่ะก็ทำให้ทีมมี 45 คะแนนจาก 37 นัดได้ในอยู่อันดับ 13 นะคะคิดดูเอเวอร์ตันน่ะก่อนจะเอามอยมาอยู่หูบุดบิดบุดบิดจะเป็น best stadium in Championship อ่ะก็กลายเป็นเนี่ยค่ะน่าจะอยู่แถวแถว11
เกือบไปเหมือนกัน
12 13อ่ะโอเคนะส่วนทีมบ๊วยซัมตันมี 12 คะแนนค่ะนะสำหรับแมตช์นี้เนี่ยอย่างที่บอกเป็นแมตช์อำลา สนามกูดิสันพาร์คสำหรับฟุตบอลชายนะคะเพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยทางกูดิสันพาร์คก็จะเป็นสนามสำหรับทีมเอเวอร์ตันหญิงต่อไปนะคะ133 ปีค่ะพูดแล้วก็ขนลุกโอ้แต่นี้นะไม่เคยเข้าไปในกูดิสันพาร์คเลยนะไปลิเวอร์พูล
โอ้โห ไม่เคยเหรอไม่เคยเหรอคุณไปบ่อยแต่ไม่เคยได้เดินข้ามไปใช่ไหม
ไม่เคยเดินผ่าน เคยเดินผ่านเฉยๆก็นึกในใจก็ไม่รู้จะเข้าไปทำไม <laughs> เคยเดินผ่านเฉยๆนะคะก็ฤดูกาลหน้าเป็นต้นไปค่ะก็จะย้ายไปที่สนามใหม่ความจุ 52,888 ที่นั่งนะคะอยู่ตรงท่าเรือแบมลี่มัวนะคะ
อ่า
ชื่อสนามก็ยังเป็นที่โจษจันกับ Hill Dickinson Stadium นะคะ
อ่า
ก็เป็นชื่อสปอนเซอร์ค่ะหลายๆคนอาจจะงงแต่ Hill Dickinson นี่คือใครเป็นบริษัทกฎหมายที่ก่อตั้งมาอย่างยาวนานมากที่อังกฤษเดาว่าเพื่อนเจ้าของไม่ก็รวยรวยมากอะรวยอยู่แล้วแหละ
อืม ซึ่งพอชื่อสนามอาจจะไปในเชิงสองแง่สองงามพี่บอกว่าแฟนหงส์เนี่ยที่นู่นเนี่ย
ฮิลดิกินสันเนี่ยโอ้โห โดนแซวกระจาย
มีแสลงเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มีแล้วก็มีอันนี้มีคนทำอันนี้ด้วยให้เป็น Hill Dickory Dickory Dock เพลงเด็กอะ
เพลงเด็กเพลงเด็ก
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบดาดาดาแล้วข้อ <laughs> ให้เป็นชื่อสนามกันนะทำไมแสบกันอย่างนี้นะแฟนบอลนั้นเล่นกันแรงสุดๆอ่ะกลับมาที่เนี่ยค่ะ
มีพลูไหมเรื่องพลูไหม
<laughs> แล้วเมื่อวานแฟนอาร์เซนอลแฟนอาร์เซนอลแหละแฟนเอเวอร์ตันเขาก็แบบเหมือนไปเตรียมอำลาใช่ไหมก็มีจุดพลุ flare
จุดพลุแฟร์สีฟ้าสีน้ำเงิน
สีฟ้าสีน้ำเงินแล้วจำได้ไหมตอนลิเวอร์พูลฉลองแชมป์อ่ะมีแฟนเอเวอร์ตันมันแอบซ่อนพลุสีน้ำเงิน
สีน้ำเงินจุดในแอนฟิลด์
ไว้ แล้วกลายเป็นจุดเอาพลุสีต่างสีน้ำเงินมาอยู่ตรงนี้ได้ไงแฟนลิเวอร์พูลแก้แค้นค่ะเอาบ้างเอาพลุ flare สีแดงไปหย่อนไว้ปรากฏจุดมาเอาสีแดง
อืม
<laughs> ขำ นะก็ทำได้นะอ่ะก็เนี่ยเป็นบรรยากาศการอำลานะคะก็ถือว่าโอ้โหใจหายเหมือนกันนะ
แฟนแฟนอาจจะมีการแซวเหมือนก็เพื่อนบ้านกันเนาะก็หยิกแกมหยอกเนาะก็กอดคอเชียร์กันแช่งกันมาด้วยกันแต่ว่าสโมสรเพื่อนบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับก็ร่วมอำลากูดิสันพาร์คในครั้งนี้ด้วยนะครับก็ได้มีการโพสต์ภาพที่มีข้อความว่า
ใช่ใช่ ค่ะ
The Kop นี่แหละครับ The Kop ขอขอบคุณทุกคน แล้วก็ You will never walk alone นะครับก็เราจะไม่มีวันเดินเดียวดาย
อืม ค่ะ
นี่
คือต้องบอกว่าสองสโมสรนี้เวลา
จับมือกัน
สู้กันก็สู้กันแบบเกือบตายนะคะแบบเกมเดือดแต่ว่านอกสนามเนี่ยคุณจะเห็นในบ้านหลังหนึ่งบางทีก็มีสีน้ำเงินสีแดงหรือบางบ้านก็จะมี3ทีมเลยมีทรานสเมียโรเวอร์มาอีกทีมหนึ่งเป็นทีมแบบที่อยู่ในลิเวอร์พูลเหมือนกันนะคะก็ถือว่าเป็นทั้งคู่รักคู่แค้นแล้วกัน
ครับ
เวลาในบ้านหนึ่งเขาก็จะอาจจะมีแบบเชียร์ไม่ตรงกันก็มีนะคะแต่ว่าเวลาถ้ามีอะไรในเมืองลิเวอร์พูลส่วนใหญ่ทั้งเอเวอร์ตันกับลิเวอร์พูลเขาก็จะมาจับมือช่วยเหลือกันเป็นอย่างดีส่วนสนามใหม่บอกค่ะไปแซวเขาเยอะๆว่าชื่อสนามตลก
สวยสวยมาก
สนามเขาสวยมากค่ะคุณผู้ชม
อยู่ห่างออกไปเยอะไหมฮะ
ออก คืออันนี้จะอยู่ใกล้เมืองมากกว่าค่ะอยู่ประมาณแถวๆถ้าลิเวอร์พูลอย่างนี้ถ้ามันเป็น L ใช่ไหม L1 คือในเมือง L2 คือออกมาหน่อยอันนี้น่าจะอยู่ประมาณถ้าน่าจะไม่ผิดน่าจะแถวแถว L3 ก็คืออยู่ตรงบริเวณท่าเรือถ้าใครเคยเห็นว่านักเตะลิเวอร์พูลอยู่โรงแรมไททานิก
ครับ
โรงแรมไททานิกอยู่ใกล้ๆกับไอ้สนามนี้เลยแล้วก็คือใหญ่มาก
ดูไฮเทคดู
ไฮเทคใช่ใช่นะคะก็
ล้ำสมัยมาก คือของเราเนี่ยก็ปรับปรุงต่อเติม renovate แต่ว่าเขาก็คือบิวสนามใหม่เลย
ใช่ โอ้แล้วอย่างนี้เราก็จะไม่ได้เป็นเพื่อนบ้านที่เดินข้ามสวนไปก็เจอแล้วนะสิ <laughs> ปกติกูดิสันพาร์คก็คือเดินข้ามสแตนลีย์พาร์คมาก็จะเจอ
ก็สนามเขายังอยู่เราก็เดินข้ามไปก็ไปเจอทีมหญิง
ทีมหญิงแต่ข้างในสวยเขามีการทดลองระบบเขาเรียกอะไรการแบบ test run นะคะ
ครับ
ให้แฟนบอลประมาณ10,000กว่าคนเนี่ยเข้าไปประมาณ2รอบแล้วถ้านี่น่าจะไม่ผิด
ครับ
ก็ถือว่าเรียบร้อยดีไม่มีอะไร
ก็เหมือนเขาจะมี step ในการค่อยๆที่จะทดลองนะครับจากหมื่นคนไปดูฟุตบอล
ใช่ อืม
อาจจะเป็น U15 U17 แล้วขึ้นมาเป็นทีมสำรองก็คือเพิ่มจำนวนในการจะ
อืม
test แฟนบอลมากขึ้นเรื่อยๆว่าจะสามารถที่จะมีปัญหาอะไรติดขัดหรือเปล่าในการเข้าไปชมเกมแบบเต็มความจุเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะนะคะก็เปิดใช้อย่างเป็นทางการฤดูกาลหน้านะคะสนามใหม่ของเอเวอร์ตันนะคะก็โออาหรูหราเลยทีเดียว